ครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นชั่วโมงแรกนะครับที่เราเจอกันนะครับในวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในการเรียนเทอมนี้เนี่ยนะครับเรามาดูว่า หัวข้อหลักๆที่เราจะเรียนกันมีอะไรบ้างในเทอมที่หนึ่งนักเรียนมาดูกันเลยนะครับว่าหัวข้อที่จะ บ้าง นะครับในเทอมนี้นักเรียนดูนะครับ หัวข้อแรกนะครับที่นักเรียนจะเรียนคือการเจริญเติบโตและพัฒนาด้านร่างกาย นะครับหัวข้อที่สองก็จะเป็นกล้ามเนื้อและกระดูก นะครับส่วนวิชาพละศึกษาในหน่วยที่สามเนี่ยที่นักเรียนคือพัฒนาการเคลื่อนไหว ส่วนต่างๆของร่างกายนั่นคือที่เราจะต้องเรียน และหัวข้อที่สี่นะครับ กีฬานะครับในด้านกีฬานะครับเราคุณครูก็จะเสริม เกี่ยวกับ กีฬาแชร์บอลนะครับในเทอมที่หนึ่ง นะครับและหัวข้อสุดท้ายคือคือหัวข้อที่ห้านะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับสมรรถภาพทางกายเพื่อทดสอบ นะครับ ร่างกายของนักเรียนว่ามีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนบ้างนั้นนะครับหัวข้อหลักๆที่เราจะเรียนเทอมนี้นะครับก็มีทั้งหมดอยู่ห้าหัวข้อ มาดูหัวข้อแรกที่เราจะเรียนชั่วโมงแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าชั่วโมงแรก เราเรียนเกี่ยวกับอะไร นี่แหละครับหัวข้อแรก นะครับที่เราจะต้องเรียนกันในเทอมนี้ก็คือการเจริญเติบโต และพัฒนาการตามวัย นั้นดูนะครับ การเจริญเติบโตหมายถึง การเปลี่ยนแปลงทางด้านขนาด รูปร่าง ปริมาณ เช่นเราตัวสูงขึ้น ตัวโตขึ้น อวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับมี ความแตกต่างกันรวมถึงสมองจะเจริญขึ้นด้วยนักเรียนดูภาพซ้ายมือของนักเรียนนะครับเห็นไหมครับมันจะมีการเจริญเติบโตนี่เรียกว่าตามวัยนะครับ ก็คือเริ่มถ้าเราดูภาพซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นเด็กเล็ก ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นวัยของนักเรียนแล้วนะครับจะเป็นวัยเรียน แล้วก็สูงขึ้นมาหน่อยนะครับก็เป็น วัยผู้ใหญ่นั้นจริงๆแล้วมันจะมี การเจริญเติบโตเนี่ยตามวัยเนี่ยมันมีตั้งแต่ เด็กเล็กเลยตั้งแต่ทารกจนถึงวัยชรานะครับนั้นหัวข้อที่เราจะเรียนอันที่หนึ่งคือตรงนี้ คือการเจริญเติบโตทางร่างกาย นะครับเมื่อกี้ตามวัย อันนี้ตามร่างกายเขาบอกร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะมากมายหลายชนิด แต่ละชนิดทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับและอวัยวะภายในของร่างกายเราจะทำงานประสานกันเป็นระบบ ต่างๆหลายระบบเช่นระบบกระดูกระบบกล้ามเนื้อนะครับระบบขับถ่ายถ้าทุกระบบทำงานดีเนี่ยนะครับปกติทำงานได้ดีร่างกายก็เราจะมีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์นะครับนั้นตรงนี้คือเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนะครับ หัวข้อต่อไปนักเรียนดูนะครับ พัฒนาการทางอารมณ์และจิตใจอันนี้ก็มีความสำคัญเห็นไหมครับว่าเด็กในวัยนี้ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อม ในโรงเรียน ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่เช่น ครู เพื่อนสถานที่สิ่งแวดล้อมต่างๆอาจจะนะครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ อารมณ์จึงยังคงไม่มั่นคงสำหรับวัยนี้นะครับมักจะแสดงอารมณ์ตามความเป็นจริงที่ตนเองรู้สึกเช่น มักแสดงความโกรธอย่างเช่นไม่ได้สิ่งใดที่ต้องการก็แสดงความโกรธออกมาเหมือน ไม่รู้ว่านักเรียนเคย มีตรงนี้หรือเปล่าส่วนความกลัวและความอิจฉาริษยานะครับ มีเกือบทุกคนแต่ว่าเกี่ยวกับพัฒนา ทางอารมณ์และจิตใจ นะครับนักเรียนมาดูต่อไปนะครับว่า เมื่อกี้ เราทางด้านอารมณ์และจิตใจ ตอนนี้พัฒนาทางด้านสังคมล่ะ คือจุดศูนย์กลางและสังคมของเด็กวัยนี้ก็คือโรงเรียนนะครับวัยนี้คือนักเรียนถามว่าอยู่ที่บ้านกับที่โรงเรียนโรงเรียนมากกว่านะครับเพราะว่าซึ่งเป็นที่เริ่มเรียนรู้เข้าสู่สังคมนอกบ้านมากขึ้น มีความเข้าใจและเคารพกฎระเบียบของทางโรงเรียน อยากจะเป็นสมาชิกในกลุ่มเพื่อนและให้เพื่อนยอมรับตนเอง ต้องการชื่นชมจากคนอื่นและ ชอบคุยโอ้อวดเอ้ยวันนี้เรามีของมานะครับเพื่อนก็สนใจอันนี้โอ้โหมันแพงมากอันนี้คือการคุยโอ้อวดนะครับนั่นก็คือแต่ไม่ต้องไปวิตกอะไรเพราะมันอยู่ในช่วงของวัยของเรานะครับ เรียนรู้เมื่อกี้ถึงการ พัฒนาตามวัยอันนี้พัฒนาการหมายถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับความสามารถของร่างกายในการทำหน้าที่ต่างๆจากง่ายไปสู่ความซับซ้อนขึ้น เช่นเด็กอายุ สิบถึงสิบสอง นะครับเดือนเนี่ยจะเริ่มยืนได้เองส่วนเด็กอายุหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีเนี่ยเริ่มพูดได้เหล่านี้เราเรียกว่าเป็นการพัฒนาการนะครับและ อันนี้แหละคือว่าเราจะสู่เป็นช่วงตามอายุของเรา อ้าวดูนะครับนักเรียนเราเรียนกันไปแล้วนะครับเราเรียนกันไปแล้วทีนี้นักเรียนมาดูใบงาน ใบงานของคุณครูเนี่ยมันเป็นแบบสำรวจการเจริญเติบโตของนักเรียน อ้าวนักเรียนมาดูในวงกลมก่อนนะครับดูตารางของคุณครูก็จะมีชื่อนามสกุลช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สองก็มีเพศเพศเราก็แบ่งเป็นชายหญิงอายุนะครับ แล้วก็น้ำหนักส่วนสูงตรงนี้ทำความเข้าใจกันก่อนว่าเวลาที่นักเรียนทำใบงานนะครับหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนักเรียนทำใบงานมาส่งคุณครูเนี่ยนักเรียนสามารถทำแบบฟอร์มอย่างอื่นก็ได้นะครับในกระดาษ เอ สี่ นักเรียนใช้ คอมก็ได้หรือถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนักเรียนก็ใช้กระดาษ เอ สี่ ใช้ บรรทัดดินสอแล้วก็ตีตารางแล้วก็เขียนหัวข้อตามที่ของคุณครูส่งไปให้นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างชื่อ สมมติว่าวันนี้เอาชื่อเล่นก่อนชื่ออะไร นะครับก็เขียนชื่อลงไปส่วนใครเป็นเพศชายเพศหญิงถ้าเอาง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นเพศชายก็เป็นชอช้างนะครับถ้ายอหญิงก็เป็นผู้หญิงไปอายุเอาอายุของนักเรียนนะครับเอาอายุของนักเรียนปัจจุบัน แล้วก็น้ำหนักนะครับส่วนสูงอ่าสมมุติว่า ชื่ออันนี้เราก็ลงไป เพศชายอะไรนะครับแล้วก็อายุน้ำหนักส่วนสูงก็ติ๊กไว้แล้วเรามาดูที่ว่าการเจริญเติบโตของนักเรียนเป็นอย่างไรนั่นคือที่หนึ่ง ส่วน นะครับตอนที่สองมันเป็นคำสั่งนะครับให้นักเรียนเปรียบเทียบแกนการเจริญเติบโต ทางด้านร่างกายของสมาชิกในกลุ่ม สมมุติในสมาชิกในกลุ่มอ่าสมาชิกในกลุ่มมีกี่คนหรือว่าหลายคนแต่เราต้องการเอาสัก สองคนสามคนเราก็เขียนชื่อเล่นไปนะครับเขียนหรือเขียนชื่อจริงลงไปแล้วเราก็ดูซิว่ามันมีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายของสมาชิกในกลุ่มเราเป็นยังไงบ้างเฮ้ย วันนี้สูงขึ้นน้ำหนักมากขึ้นหรือคนนี้ ส่วนสูงเท่าเดิม น้ำหนักเท่าเดิมนะครับ ก็บันทึกลงไปนะครับแล้วก็ บันทึกไว้ เราจะ ส่งงานกันนะครับเวลาถ้าเกิดนักเรียนจะส่งงานส่งมาทางไลน์เลยนะครับทางไลน์ห้องก็ได้ หรือ อ่าเป็น ถ้าใครมีเมลก็ส่งมาทางไลน์เมลคุณครูได้ครูจะให้เมลไว้นะครับแล้วก็ เราจะมาส่งหรือมาเปิดดูอีกทีในชั่วโมงถัดไปนะครับแนะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับมีปัญหาอะไรก็ ทักกันมาได้นะครับทักกันเข้ามาได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็วันนี้คุณครูขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าใบงานนะครับใบงานด้วยแล้วก็ ฝากไว้นะครับ ในชั่วโมงต่อไปเจอกันสวัสดีครับ